กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone รุ่นที่เปิดตัวมา สี่ ปีได้ติดตั้งเป็น iOS สิบสี่ แล้ว Apple เผยข้อมูลสัดส่วนการอัปเดตเป็น iOS สิบสี่ ว่าตอนนี้มีอยู่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone รุ่นที่เปิดตัวมาได้ สี่ ปี ได้ติดตั้งเป็น iOS สิบสี่ แล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังใช้ iOS สิบสาม อยู่นะครับ สำหรับสัดส่วนการอัปเดตเป็น iOS สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบห้า ธค Apple เผยข้อมูลสัดส่วนการอัปเดต iOS ดังนี้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ iPhone รุ่นที่เปิดตัวนะครับมา สี่ ปีแล้วที่ติดตั้งเป็น iOS สิบสี่ เรียบร้อยแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone รุ่นที่เปิดตัวมา สี่ ปี ยังใช้เป็น iOS สิบสาม อยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone รุ่นที่เปิดตัวมา สี่ ปี ใช้ iOS เวอร์ชันอื่นๆอยู่ สำหรับสัดส่วนการใช้ iPad นะครับของ iPadOS กับการอัปเดตนะครับมีดังนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ iPad รุ่นที่เปิดตัวมา สี่ ปี ได้ติดตั้งเป็น iPadOS สิบสี่ แล้ว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ iPad รุ่นที่เปิดตัวมา สี่ ปี ยังใช้ iPadOS สิบสาม อยู่ และ สามเปอร์เซ็นต์ ของ iPad รุ่นที่เปิดตัวมา สี่ ปี ใช้เวอร์ชันอื่นอยู่ นั่นเองนะครับผม ตั้งแต่ Apple ปล่อย iOS สิบสี่ และ iPadOS สิบสี่ ในเดือนกันยา ทาง Apple เองก็ได้เปิดเผยข้อมูลสัดส่วนการติดตั้ง iOS แต่อย่างใด จีเพียงรายงานจากสื่อต่างๆเท่านั้นเช่น สื่อบางรายการเท่านั้นนะครับ ซึ่งเคยเผยในเดือนตคแล้วว่า หนึ่ง เดือนหลังปล่อย iOS สิบสี่ มีอัปเดตมาใช้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีเพิ่งจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ